คณะผู้บริหารคณะกรรมการดำเนินงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับวันนี้นะครับกระผมคุณครูอดิเรกสารีพิมพ์นะครับคุณครูโรงเรียนขามแก่นนครรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามครับ
และดิฉันนางไอรดาประจันตเสนครูโรงเรียนขามแก่นนครค่ะ
คณะผู้บริหารนะครับ จากทุกโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการนะครับสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขณะนี้ขบวนนักกีฬาทุกโซนพร้อมนะครับ ขอชี้แจงในส่วนของ การเคารพประธานนะครับจะเริ่มต้นที่วงโยธวาทิตนะครับจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ ซึ่ง นำโดย ท่าน ผู้อำนวยการวิรัตเจริญเชื้อนะครับดูแลควบคุมวงโดยท่านอาจารย์ตะวันฉายมยุรีสวรรค์นะครับจะนำขบวนนักกีฬานะครับเพื่อที่จะเคารพท่านประธานนะครับต่อด้วยขบวนธงนะครับล็อกกลางไปให้หมดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะต่อด้วยโซน1 2 3 4 5 ต่อไปนะครับเพื่อทำความเคารพประธานนะครับซึ่งนักกีฬาที่มาวันนี้ล้วนแต่เป็นสุดยอดของในแต่ละโซนนะครับที่จะทำการแข่งขันนะครับในระดับจังหวัดนะครับเพื่อคัดเลือกตัวแทนไปแข่งขันในระดับภาคต่อไปครับ
ส่วนประเภทกีฬาสากลนะคะอีก 11 ชนิดกีฬาด้วยกันนะคะได้แก่กีฬากรีฑาค่ะแฮนด์บอลวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดฟุตบอลฟุตซอลเปตองแชร์บอลเทเบิลเทนนิสแบดมินตันและว่ายน้ำค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญตัวแทนนักกีฬามอบมาลัยกรและสูจิบัตรแด่ท่านประธาน
ศึกษาเขต 25 ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถื่อนนาดีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 ประธานในพิธีรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐเกม 2555 ครั้งที่ 2 จังหวัดขอนแก่นพร้อมลั่นของชัยเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถื่อนนาดีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 กระผมนายทวีสินสารแสนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการจัดการแข่งขันผู้บริหารสถานศึกษาคณะนักกีฬาวันนี้ ทั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดให้จัดการแข่งขันกีฬานักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 2 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศได้มีโอกาสออกกำลังกายและเล่นกีฬาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นรูปแบบตามมาตรฐานทุกพื้นที่ของประเทศไทยโดยมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 14 ชนิดทั้งกีฬาไทยกีฬาสากลแบ่งออกเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกระดับจังหวัดรอบคัดเลือกระดับภูมิภาคและรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศที่จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การ ศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1-5 ได้ร่วมมือกันจัดการแข่งขันเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนอายุ 12 ปี 14 ปี 15 ปี 16 ปี และ 18 ปีได้เข้าร่วมการแข่งขันอย่างกว้างขวางและทั่วถึงจึงกระจายการแข่งขันไปตามเขตพื้นที่การศึกษาเดิม ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1-5 ผู้บริหารสถานศึกษาทุกสังกัดครูบุคลากร และผู้ตัดสิน ร่วมดำเนินการจัดการแข่งขันเป็นอย่างดียิ่งรวมทั้งท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้สมควรได้รับการขอบคุณจากท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้
กับเรียนท่าน ดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านประธานสวิยเขต ท่านผู้บริหารทุกสังกัด คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านผู้มีเกียรติและนักกีฬาที่รักทุกคน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐเกม 2555 ครั้งที่ 2 จังหวัดขอนแก่น รอบคัดเลือกระดับจังหวัดในวันนี้ นักเรียนส่วนภูมิภาค ซึ่งได้จัดการแข่งขันทุกปี โดยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดกีฬา 14 ชนิดกีฬา ทั้งกีฬาไทยและกีฬาสากล ทำการแข่งขัน 3 รอบคือ รอบระดับจังหวัด รอบระดับภูมิภาค และรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ กับผมขอขอบพระคุณทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐเอกชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1-5 และท่านผู้บริหารทุกสังกัด ที่ได้ประสานความร่วมมือจนเกิดความสำเร็จในการแข่งขันในวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชยกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการแข่งขันในวันนี้ ขอขอบพระคุณเจ้าภาพที่เป็นสนามแข่งขันกีฬาทุกประเภท ทั้งในระดับโซนและระดับจังหวัด ขอขอบพระคุณกรรมการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน และขออำนวยอวยพรให้การแข่งขันกีฬานักเรียนและนักกีฬาทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจากทุกสถานศึกษาทุกสังกัด ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง อดทนมีน้ำใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง คือรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐเกม 2555 ครั้งที่ 2 จังหวัดขอนแก่น
ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการประกอบพิธีเชิญธงกีฬาขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬา
นักกีฬาทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายเสถียรเหล่าประเสริฐ เป็นนักกีฬาสมัครเล่น ขอกล่าวคำปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะเล่นกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
ขอบคุณวงโยธวาทิตนะครับจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับโดยท่านผู้ในการวิรัตเจริญเชื้อนะครับควบคุมวงโดยท่านอาจารย์ตะวันชาญมยุรีสวัสดิ์นะครับนำขบวนนักกีฬานะครับเพื่อที่จะเคารพประธาน
ค่ะสวยสง่าทีเดียวนะคะสำหรับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะ
ตามมาติดๆนะครับด้วยป้ายการแข่งขันกีฬานักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐเกม 2555 ครั้งที่ 2 จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันนะครับ2วันด้วยการเริ่มในวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 17 กันยายนนะครับไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันอังคารที่ 18 กันยายน 2555
ตามด้วยขบวนธงนะคะธงชาติธงเฉลิมพระเกียรติและธงอาเซียนนะคะทั้ง 10 ประเทศค่ะ
ครับปีนี้เราก้าวไปนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่สมาคมอาเซียนนะครับตามด้วยป้ายชนิดกีฬานะครับทั้งหมด 14ชนิดกีฬาด้วยกัน
ทั้ง 14 ชนิดนะคะ แบ่งออกเป็นทั้ง2ประเภทค่ะกีฬาไทยและกีฬาสากลค่ะ
ปรบมือต้อนรับนะครับนักกีฬาจากโซนหนึ่งครับ นำโดยนะครับ โรงเรียนชุมแพศึกษานะครับ
ชนบทศึกษานะคะ
และชนบทศึกษา นะครับตามด้วยโรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม
บัวใหญ่
ครับ สักครู่นะครับ แต่ละโซนก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันระดับจังหวัดนะครับถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของแต่ละ ทีมนะครับก็จะไปอยู่ด้านโน้นกันนะครับแต่ด้วยสนุก
ค่ะ ตอนนี้ตามมาด้วยโรงเรียนสาวัตถีพิทยาสรรค์ค่ะ และตามมาด้วยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่นค่ะ
ยังไม่หมดนะครับโซนหนึ่งของเรามาเรื่อยๆนะครับ นี่คือสุดยอดของนักกีฬานะครับของโซนหนึ่ง
โรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรค์ค่ะ ตามมาด้วยแสดดำนะคะโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย และลูกนางฟ้าค่ะโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ค่ะ ค่ะถัดไปนะคะน้ำเงินเหลืองแดงโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน2ค่ะ
ครับตามมาติดๆนะครับ แดงเทานะครับสัญลักษณ์ของโรงเรียนนครขอนแก่นครับ
นักกีฬาที่เดินผ่านไปแต่ละโรงเรียนนะคะดูแล้วเข้มแข็งสง่างามค่ะสมเป็นนักกีฬาจริงๆนะคะ ตามมาด้วยโรงเรียน ขอนแก่นวิทยายนค่ะ
ครับตามมาติดๆด้วยโรงเรียน ฝางวิทยายนนะครับนำขบวนนักกีฬาเข้าร่วมในพิธีเปิดของวันนี้ด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนหลายๆนะครับการแข่งขันของประเภทกีฬา
นี่คือสุดยอดนักกีฬาจากโซนหนึ่งนะคะ ค่ะตามมาแล้วค่ะโซนที่2ค่ะโซน2นำมาโดยโรงเรียนขามแก่นนครค่ะ
โดยผู้ในการวีระเดชสาตานะครับผู้ในการโรงเรียนขามแก่นนครนะครับนำขบวนนักกีฬาแล้วก็ที่โรงเรียนขามแก่นก็จะเป็นจุดทำการแข่งขันแฮนด์บอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับตลอดทั้ง2วัน ครับสำหรับนักกีฬานะครับขบวนนักกีฬาที่เดินผ่าน
ค่ะ
ท่านประธานนะครับทำความเคารพประธานเรียบร้อยนะครับเชิญขึ้นนั่งนะครับขึ้นนั่งตามอัฒจันทร์นะครับเพื่อที่จะร่วมชมการแสดงนะถือว่าเป็นการแสดงที่สุดยอดนะครับของระดับประเทศจากโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมนะครับกับ การแสดง นาฏมวยไทยนะครับซึ่งได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้จะมีโอกาสที่จะร่วมชมนะครับการแสดงสุดยอดนะครับในระดับประเทศ
สำหรับโซน2ก็ไม่แพ้โซน1นะคะเดินไปแล้วค่ะด้วยมาดองอาจนะคะตามมาด้วยโซนที่3ค่ะ
ในขณะนี้นะครับสนามทำการแข่งขันของเรานะครับในแต่ละประเภทกีฬานะครับก็จัดเตรียมไว้เพื่อให้การดำเนินการแข่งขันเสร็จสิ้นภายใน 2 วันนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกนะครับตัวแทนของจังหวัดขอนแก่นนะครับทำการแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของนักกีฬาบางส่วนก็เตรียมความพร้อมสำหรับการลงการทำการแข่งขันในขณะนี้นะครับขอต้อนรับนะครับ นักกีฬาจากโซน 4 ครับนำโดยโรงเรียนน้ำพองศึกษา
น้ำเงินแดงนะคะน้ำพองศึกษา ค่ะตามมาติดๆค่ะ โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะปิดท้ายด้วยโซน 5 ค่ะ
ครับโซน 5 ก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่นำมานะครับโรงเรียนยังคำพิทยาคม นะครับตามมาติดๆนะครับโซนทางตะวันตกนะครับโรงเรียนจระเข้
จระเข้วิทยายนค่ะ
วิทยาย นนะครับโดยท่านผู้ในการนะครับ ดร.ไกรสิทธิ์นะครับเปลวนินวันนี้ส่งทีมนักกีฬานะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับปิดท้ายโซน 5 นะครับ จากโรงเรียนเวียงมงกตวิทยาคมนะครับดินแดนไดโนเสาร์ นักกีฬาหลังจากเคารพประธานนะครับขอให้ขึ้นนั่งนะครับตามอัฒจันทร์นะครับเนื่องจากลำดับต่อไปจะเป็นการ แสดงนะครับในพิธีเปิดนะครับเป็นนาฏมวยไทยนะครับจากโรงเรียนศรีกนวล วิทยาคมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนักกีฬาหลังจากทำความเคารพประธานเรียบร้อยขอให้นั่งนะครับประจำอัฒจันทร์นะครับเพื่อ ร่วมรับชมนะครับการแสดงจากโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม
ใหม่เป็นหลักผ่านโครงการนาตะมวยไทย ซึ่งได้รับเชิญจากรัฐบาลไทยให้แสดงในงาน World Expo ณ นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน และได้รับการแต่งตั้งเป็นยุวทูตพาณิชย์นาตะมวยไทยด้วย กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภูมิใจเสนอ นาตะมวยไทย โดยเยาวชนแชมป์นาตะมวยไทยจากประเทศไทย
此次泰拳操将由来自泰国荣获泰拳操比赛冠军的24位青少年倾力演出。泰国社会人口发展度。
เราภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย และมีมวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติ